ครับสวัสดีครับพบกับรายการ ExtremeRuleGammer นะครับวันนี้ผมจะมา cast เกมกับเพื่อนผมนะเออคุณอะไรครับ คุณแมทคุณแมทอย่างเงียบดิ
อะไรอะฮะ
เออหัวนะครับเขาไม่กล้าพูดนะเขาขี้อายนะครับเออนะครับแต่เวลาชักว่าวไม่เคยอายเลยนะครับมาถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ
กดตีน
กูตีแม่งเนี่ยนะครับวันนี้เรามา cast เกม KillingFloor นะครับมา on คบกับเพียแมทนะครับนะนะครับ อ่าเราเล่นด่าน Wet on Night ครับไม่ต้องพูดมากทำเพลงก็เริ่มเกมเลยครับ นะครับผมเล่นกับคุณแมททีไรคุณแมทตายทุกทีนะครับนะครับ อ่าวันนี้
ไม่เจอไม่ทุกทีนะจ๊ะไม่ทุกทีอย่ามั่วนะจ๊ะ
เออแต่ <laughs> ปกติเขาเล่น Berserker นะครับแต่วันนี้ผีเข้าผีออกครับมาเล่นคอมมานโดนะครับ
<laughs>
เราเล่นระดับระดับ normal นะครับศัตรูสี่สิบตัวนะครับมาหามึงแล้วแมทพ่อมึงอ่ะ
โอ้ยวันนี้
อุ้ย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  slow motion อ่ะโอ้จอร์ดโอ้โอ้ what the fuck ว้าย นะครับคุณแม่ครับแหกตาดูดีดีครับว่าพ่อมึงเดินตามหลังมึงครับหวยกระตุก
โอ้ยสองน้องจ้ามา
ไหนอ่ะน้องจ้าเฮียกำลังคิดถึงเลยสัส
อ่ะ นี่ไงน้องจ้าเต็มเลยเนี่ย
อ๋อนางเอกอีวีเฮีย มิยาบิใช่เปล่าวะบีพ่อไงเออนี่เอาอีอ๋อไม่ใช่
เยี่ยม
เฮ้ยมั่วทุกทีกู นะครับ
ตุ้ม
ด่านยิ่งมืดยิ่งมันนะครับเอ้ยคุณแม่คุณอยู่ไหนอะครับ
อยู่บนโลกนะฮะนะฮะนะฮะ
สัตว์นี่กวนส้นตีนกูนะฮะ มา มา สัตว์กระตุกชิบหายเลยเฮียโอ้
ไม่กระตุกอ่ะเอ้
ก็กูถ่ายคลิปอะกูก็ต้องกระตุกดีหอยหลอดกูอื้อหือ
ย <laughs>
ขำอะไรสัตว์อยากดองอมอยากอมส้นตีนไง นะฮะตอนนี้เหลือศัตรูสองตัวแล้วครับคุณแม่นะครับไปเคลียร์ดีครับ
ไม่เคลียร์นะฮะอยากไปร้านค้านะฮะอ้าวแต่เจอแล้วจ้ะ
โอ้ย เออนะครับ
ข้าเองก็ได้วะเอ้ยเอออ่ะจบยังพี่สองฮะ
อ๋อครับ
จบยังฮะอ๋อ
จบมึงอ่ะสัตว์หรือมึงยังไม่จบกับกูฮะไอ้แซด
ไม่ใช่
นี่
พี่ปืน
ปกติคุณแม่เขาจะเล่นตัวละครไอ้หน้าเละนะครับไอ้ที่มีน้ำหนองนะครับ
โอ้
วันนี้เขาผีเข้าผีออกเขาไปเล่นเด็กๆเนี่ยไอ้พวกเออะไรขี้ขโมยนะไอ้ตีนแมวนะครับ สังเกตกระเป๋าหลังนะกระเป๋าเป้มันนะครับมีของเต็มเลยครับมีชุดชั้นในมีกางเกงในผู้หญิงนะครับไอสัตว์คนละเรื่องนะกู
ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
อย่ามาเถียงกูแซด อ้าวแล้วกูจะขาย เอ เค ทำโง่เลยนะครับ
ก็มึงล็อกกันนะ
กูคงไม่ล็อกขนาดนั้นนะครับ
อ้าวล็อกปืนไปขายอะ
ครับ ด่าน basic นะครับ West London นะครับใครเล่นแล้วตายนะครับ ต่อใครอยากเห็นว่าเล่นเออนะครับ wave หนึ่งนะครับแบบ normal นะครับแบบว่าในด่าน West London ตายนะครับต้องหันไปถามคุณแม่นะครับคุณแม่คนเดียวในโลกเลยครับ ครับ
ทำไมฮะ
wave หนึ่งครับมันตายใน West London นะครับนะครับ ครูโคตรอนาจใจอนาจใจเลยครับ
ก็บอกแล้วกูล็อกนะ
โอ้ยเด็กหัวควยเอ้ยมึงให้รู้จักคำว่าล็อกให้ดีพอก่อนรู้จักพี่เคนตั้มบ้างเฮีย เออ
ไม่รู้จักนะ
อ่ามันแกล้งทำไมไม่รู้ไม่รู้ครับมันกวนตีนนะครับ นะครับ แล้วก็แม่งมาหาแล้วแมส
ไม่ได้คน อะไรไม่เจอ
ว้า เขาชอบเถียงผมนะครับเอ้ยอะไรกันเนี่ย นะครับตอนนี้ยังไม่ซีเรียสอะไรกันมากนะครับนะครับแค่เว็บสองนะครับยังไม่คงมีคำว่า
ไม่รู้ สอง
อะไร
สองช่วยช่วยด้วย
เว้ยอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะตายอีกทีนะครับผมมันเป็นภาระผมทุกทีนะเวลาเล่นกับมันนะครับ
โอ้
กูก็จะตายกันแหละสัตว์ไอ้
สองเอ้ย เฮ้ย สองเอ้ยเจอปืนไฟด้วย
กูก็จะตายแล้วไอ้เหี้ย
แฮ่ แฮ่แฮ่เอ้ย
เว้ยอะไรแมทอย่าเพิ่งตายอีหอยหลอด
โอ้ย
อยู่ไหน
ตายแล้ว
ตายแมนแมงนี่
ตายแล้ ว
กูยังเห็นมึงรอดอยู่เลย
ตายแล้ว กูตายแล้ว
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตัวปืนอูข้างหลังก็ดักข้างหน้าก็ดักแมงดองแล้วแมทลาก่อนเพื่อนฝูง อยู่ไหนอะมึงอะ
อยู่บ้านนะฮะเปิดแอร์อยู่นะฮะ
โอ้ยหน้าหอยเอ้ย กวนตีนอีก อยู่หลุมไหนเนี่ย
อยู่หน้าต่อไปจะไปร้านค้าแล้วนะ
ครับครับครับพวกกูอยู่ตรงร้านค้าเลยครับ ผมไม่เห็นคุณเลยครับ คุณแม่ครับเพิ่มเลือดก่อนครับเพราะว่าคุณจะตายแล้วครับเร็วครับ
รู้ดีนะจ๊ะ
นะครับกูฉลาดกับมึงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับตอนตอนนี้นะครับเราคิวเข้ากันนะครับ ปกติมันจะคิวน้อยกว่าผมนะครับจริงหรือเปล่าผมก็ไม่ใช่นะครับ ครับ เอฟ โฟร์ ครับปืนยอดฮิตใน ที โฟร์ นะครับ คุณแม่ครับ
ว่าไงฮะ
จิ๊บ
ยาโอ้จิ๊บเงินนี่หว่าสิบ
แม่จ๋าแม่มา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 โอ้น่ารักจังเลยอ่ะอืม <laughs> พี่ทีนะครับมันไม่ยอมให้ผมเพื่อฮิวให้มันนะครับมันมันงกเงินครับมันไม่ให้ผมยี่สิบบาทนะครับมันขี้งกไอ้เหี้ยเนี่ยครับ
ไม่ได้หรอก
เงินยี่สิบยี่สิบบาทมันยังห่วงเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบปอนด์มันยังห่วงครับ โอ้โห
ยี่สิบบาทก็ยังคุ้มอ่ะยังยี่สิบบาทซื้อปืนได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับใช้แค่กระสุนครับ
ใช่พูดถูก
กระสุนกระสุนปืนพกครับ เฮ้ยแม่ที่เฮียไปหลบในโบสถ์กันเสร็จ ไปละ
อ้าวแล้วไม่บอกอ่ะ
กูไปละสัตว์ตัวใครตัวมันแม่งแล้วเนี่ย
โถไอ้เวร ช่วยด้วย
นะครับปล่อยมันตายไป
หนูวิ่งได้
ไอ้แม่มึงไปไหว้แม่ไอ้มิกทำไมเฮียโอ้โหเดี๋ยวมันก็ตบหัวมึงแตกอะสัตว์นะครับหลายคนที่ไม่รู้จักแม่มิกก็ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะครับเป็นแม่เออเป็นเพื่อนผมนะครับแม่มันชื่อหนูนะครับเออเราเราอย่าไปเล่นเล่นพ่อเล่นแม่กันนะครับไอ้เฮียแม่เร็วดิครับ
ช่วยด้วย
ไอ้สัตว์แม่เข้าไปโอ้ยเฮียน้องจ้ามาไอ้สัตว์น้องจ้าไอ้เฮีย
โอ้โหบึ้มบึ้ม อย่างนี้ก็บึ้ม ไหนน้องจ๊ะโอ้
เดี๋ยวยิงแม่งแล้ว บอกให้เข้าโบสถ์ไอ้ควายน่ะมันมาหามึงแล้วน่ะไอ้แซด
น้องจ้าปิดประตู
ฉันเพิ่ง
ปิดประตูดิปิดแล้วบ๊ายบาย
ไม่รู้เป็นอะไรอ้าวอ้าวเปิดประตู ไอ้เมธเร็วปิดปิดไอ้ควายเอ้ยกูยิงเอง
ไอ้ ปิดดิ
มึงอะปิดกู
ปิดเองก็ได้โอ้ยประตูประตู
ปิด
นี่ปิดดิปิดดินี่นี่ปิดดินี่ปิดดิ
กูยิงอยู่เนี่ย เปลี่ยนเลยเร็ว เร็วเสร็จ
นี่เสร็จ
นะครับรวมโดยฉันเราเอาหกสิบเปอร์เซ็นต์พอครับไปนะครับไปดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังยังห้าสองอยู่นะครับ
อ้าวสองหลอยลูกสุด
นะครับ โอเคนะครับสี่แปดนะครับคุณคุณคุมด้านนั้นไปแล้วผมจะคุมอีกด้านหนึ่งนะครับ
โอ้ย ไปนะฮะ
นะฮะมึงอย่า
โอ้ย
มึงอย่าปาระเบิดนะฮะแมท
มาแล้วฮะ
ทำปา
ดูดีเนี่ยระเบิดกูหมดแหม
คุณรู้ครับคุณรู้นิสัยมึงครับ เล่นกับมันไม่ได้นะครับถ้าเล่นกับไอ้คุณแมสนะครับคือว่าแบบว่าแบบว่าออมออมออมก็คือแบบว่า มันอยู่ในบ้านไม่ได้ครับมันชอบปาระเบิดหนีนะครับนะครับพังประตูเข้าไปนะครับ
ดูดีโอ้ยสองตรงนี้เต็มเลย
มึงยิงเองเนี่ยพอด้านกูก็เยอะกันแหละโอ้โหน้องเอาอีกมาเว้ย
โอ้
เอาระเบิดไปกิน
เอาอีของกูมาทั้งน้องจ้าทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยเฮ้ยมีสไปเดอร์แมนมาด้วย
นะครับ นะครับคุณแม่นี่เออเขามาแบบผื่นนะครับ
สองสองเอ้ยสองเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองเอ้ย
อะไรมึง ประตูล่างหลังกูจะพังแล้วสัตว์ดึงชิดเสร็จแล้วโอ้แป๊ก
สองเอ้ยเต็มเลย ช่วยด้วย
โอ้ กูตัวใครตัวมันแล้วกันเพื่อน
เอาเจอน้องจ้าอีกโอ้ยเออ
เอือ ไอแมท
คันหูไปแล้ว
ตัวท้ายขอแล้วเว้ย
เชิญ
ทำไมไม่อยู่
เชิญนะฮะเชิญ
แมทฮิวดิ
ใส่ลูกศร อยู่อะไรอยู่อะไร
มึงไงฮิวอ่ะ เออฮิวแล้ว นะครับ เดี๋ยวแซด นะครับนี่คือวิธีเกณฑ์เกณฑ์ใส่เพื่อนนะครับ
ครับ นี่ เกียนเกียนแต่เพื่อน
มันเอ้ยมันชื่อได้เว้ย
มันยิ้มยิ้ม
โอ้โหนะครับ
ตัว
Guns don't grow on trees, sweetie. You'll need more money for that one.
แม้มึงได้สกายยังวะ
แมท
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 ไอสัตว์นี่เงียบอย่า
ว่าไง
ตัดเนี่ย
เงียบเฮีย
อะไร
กูถามว่าซื้อสกาได้ยังไอ้แสบ
แจ
มีตังค์อะ
โอ้เหรอเฮ้ยแมท
เฮ้ยแมท
เออ
แมท
นะ
อะไรอะ
มานี่ดิ
ตอนนี้
ไปไหนอีกอะ
เนี่ย
เนี่ย
ศพ
ตบ
ไปไหนอะ
รู้ป่าวเวลาทำเออเวลาเห็นศพต้องทำไง
ก็เวลา เห็นศพแล้วไง
เขาโอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ยิงเคารพไงแต่สองสามนัด
ตลกเลยสองสาม
จะยิงไว้อะไร
ยิงไป
ยิงไว้ที่ไหนไปละ
ก็
ยิงใจกัน
ไม่อยากยิงเปลืองสน
นะครับ
แบบ
โอ้ยแม่งเปิดเสียงสะท้อนหาแป้งเหรอแซ่บ
โวยเด็กก็ต้องทำแป้ง
สะท้อนอะไรยังไม่ได้สะท้อนเลยเฮ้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 ย
พอมึงดิ
จริงๆนะฮะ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 
เอ้ยน้องจ้ามา
สองช่วยด้วยด้วยด้วย
เอ้ย
สา
ด้วย
น้องจ้า
ถอย
ด้วยด้วย
ตัดท้อง
โอ้ย
นะครับเรารีบคิวกันก่อนนะครับ
อันจู
การลอง
มาครับเอาอีก
มา อีก
น้องไมเคิลคันจูเว้ย
ครับครับครับ
เอ้ย
ครับ
ไม่น้องน้องเอ่อไมเคิลเนี่ยคันคันไข่ครับเดี๋ยวน้องน้องจ้าที่คันหูครับ
มา ต้อง ไม่ขึ้น ไข่
ของฮิตเลอร์ขั้นไข่ข้างเดียวนะฮะ
ครับ
ฮิตเลอร์มีฟองเดียวนะฮะอย่าสงสัยกันนะฮะ
ครับ
เออนะครับเพราะ
เออ
อย่านะ
นะครับแล้วแล้วเราไปเกี่ยวอะไรกับฮิตเลอร์นะครับมึงจะพูดถึงเขาทำไมพูดถึงเกมดีครับโอ้นะครับไร้สาระครับ
เกี่ยว เออ พูด พูดเอง
แต่รู้สึกว่าคุณเล่นเกมนี้ก็ไม่
แต่รู้สึก
นอกเรื่องหน่อยไม่ได้
ค่อยมีสาระอะไร
ว่าเกม
เหรอฮะนอกเรื่องหน่อยไม่ได้เหรอจ๊ะ
อ่า
ฮะ
เรื่องคุณครับเรื่องคุณครับเรื่องคุณ
นอกเรื่องไม่ได้เหรอ
สังเกตนะครับคุณแม่เขาจะชอบบู๊เดี่ยวเลยครับไม่สนใจใครนะครับ
สังเกต ชอบพูด
โอ้ย
ใจไทย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองเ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 อ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วย
ปาเบิดเชียร์ดิควาย
ก็สิว่า
อะไร
โอ้ นะครับ คุณแม่ก็ตายอย่างสงบนะครับ
แก ครับ
กูเล่นกับมึงนี่กูเครียด
อ้าวแล้วไม่บอกให้กูเปลี่ยนสายเลยสัตว์
ฮะ
ต่อ ลืมเปลี่ยนสายเอาเป็นสายซะในอ่ะ
ก็มึงเล่นสไนอยู่อะ
ก็มึง
อ้าวไอ้สันนี่
นะครับไอ้นี่ก็บื้อซื่อ
วันนี้
นะครับก็
นะครับ นะครับเล่นกับมันทีไรได้ปวดหัวทุกทีนะครับ
นะครับได้กับ กี่
อาจจะเล่นไม่จบเวฟเพราะมันคนเดียวนะครับ
เจอ
ไอ้แมท
อย่านะ
ไอ้แม่
แมท
ไร
มีมีตังค์ไหมเหรอไปซื้อก็
มีตาก็
thank you สามร้อยเป๊ะเลยแหมสามร้อยเป๊ะเลยนะไอ้สัส
มีปืนที่อะไรบ้างมามึงอะ
มีปืนที่อะไร
มีสไนกับลูกโม่นะฮะลูกโม่เอาไว้ตกหัวนะฮะลูกศูนย์หมด
มีมี
เอาไว้ฟาดกระบาลอย่างเดียว
เยอะมี
มีตังค์ซื้อกระสุนไหมเนี่ย
มีตังค์ที่เนี่ย
ไม่มีนะเหลือศูนย์บาท
เอาไป
เอาไป
จะมาให้ตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะฮะอย่าอย่า
มึงกูอยู่ในโบสถ์ไอ้ควาย
ที่อยู่ในบริ
อ้าวไม่บอกกูเหรอ
กูก็เห็นกูเชื่อมอยู่ไอ้สัส
ไม่บอกกูเหรอไอ้สัตว์
ไม่เห็น
รีบเข้าดิเฮีย
โอ้ยหน้าคอมมานโด
อ่า
เอาไม่ทันแล้ว
อ่า
รู้สึกว่าเฮียแกเริ่มกระตุกแล้วครับ
เฮ้ย
ครับ
ผมไม่กระตุกนะ
ผมเห็นเฮียกระตุกนะฮะ
แต่ถ้าเกิดเยอะกระตุก
เห็นเฮีย
เฮ้ยมึงมาช่วยเชื่อมหน่อยดิเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วไม่บอกของเราไอ้นี่นี่
จะบอกทำตีอะไรมึงไม่ได้ยินเสียงไงแซด
ดื้อเงียบเว้ย บอกตอนไหนเพิ่งมาบอกแม่
กูผิดตลอดเลยนะมึง
ตกหัวเตี้ย
มีตลอด
ไอ้ขอขอขอ
นะครับ
ไม่ได้
อะไร
อะไร
เกิน
ไอ้แซด
แย่
นะคะ
นะ
คุณแม่นะฮะมันเป็นบาทหลวงเร็ว
แม่ ปักหัว
เชียร์บาทหลวงชักว่าวในโบสถ์
อ่านะฮะไม่ชอบนะฮะไม่ชอบไม่ชอบ
นะครับ
สองมึงเทศไปนะฮะนั่งฟังนะฮะ
อ่าแบบแบบอะไรนะเฮียต้องร้องต้องร้องเพลงอะไรนะ อะไรวะ
เออ
ลืมละลืมละลืมละ
หนูทำได้
อะไรไอเปาอะเปาร้องไงสัตว์หันเปาอะ
เป่า
เอา
มารักกันหน่อยสิเป่า
เอาไปชิดกันหน่อยสิเปา ไม่ได้นะครับไอแมท นะครับ
นะครับ
โอ้โหสโลอย่างเท่ครับ
โลอย่างเกม
ไอแม่มึงอย่าตาย
แม้
ถ้าตายตอนนี้กูกูคงเอาชีวิตตัวเองไม่รอดแหละ
ถ้าตายเรา เองไม่รอด
ไอ้ปากเออ
ไอสัตว์เลื่อยมา
เฮ้ย
เออมึงเห็นเป็นเรื่อยใช่ไหม
ไอแม่
ไอ้แม่
อะไรแล้ว
เลื่อยมาหามึง
อยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้โหไอ้
มันมันมันคิดถึงเราแล้วครับเลยมาหาแล้วครับเพราะว่าคิดถึง
เฮ้ย
เลยเดินมาหานะครับโอ้นะครับโอ้ย
ไปคนเดียวนะเว้ยกู
ไอ้
เฮ้ย
เร็วสัตว์รวมกลุ่มไว้
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาแถลงข่าวกับอะไรวะช่องเก้ากันด้วยกันนะ
เออไม่ใช่เฮียต้องไปช่องสามเฮียสอยุทธนะ
ใช่
อายุเหรอ
อะไรนะสออะไรสอ
สอยุทธใส่แว่น
ต่อต่อ
สออะไรนะสอฮะสอยุทธไม่เหรอ
ต่อเออ
อะไรนะมันมุกเก่าอ่ะ
สรวุฒิ
แล้วมันเอา
สรยุทธตุดฟิตจ้ะเฮ้ย
เออ
เออเออ
เหี้ย
ไอสัตว์เมด
ไอ้สัสแม่
อะไรแล้ว
มึงจะให้เขาลุมหาแม่งเหรอไอเฮียเลยกันมาหามึงแล้วน่ะ
แกเขา ถาม
เนี่ย
มีระเบิดเปล่า
เนี่ย
มีระเบิดปะ
ไม่มีล้อเล่นมีสี่ลูก
มึงเตรียมปลาให้เรื่อยเลย
ปุ๊บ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 
ตายเลย
ปาไปแล้วอู้
ตายปะวะ
ตาย
ไม่ตาย
แม่งไม่ตาย อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยตาย
โอ้ยช่วยโอ้ยสองโอ้ยโอ้ยจุกแท้จุกแท้ โอ้ย
มึงยิงเองก่อนดิมึงเอาตัวเองไม่รอดเลย
โอ้ยจุกแท้
ไม่รอด
แซด
แน่
โอ้ยจุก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 ตายแล้วกูตายได้ ทำไมกูใจบ่อยอย่างเลยวะ
ตายแม่งนี่กูจะตายแล้วไอ้สัส
ตายแม่ง ตาย
เอาใจโปวะเนี่ยไม่ตายเลย
นะครับเราอยู่ในโบสถ์ปลอดภัยกว่านะครับ
นะครับเรา ไอ้ว่า
แต่ทางหนีมัน
ปลอดภัยตรงไหนเนี่ย ปลอดภัยต้องไปริมทะเลนะฮะ
มันเกี่ยวอะไรครับ
ไม่เกี่ยวเลย
มีทุ่นลอยน้ำ
มึงจะข้ามไปหนังเรื่อง Battleship หาพ่อเหรอครับ
กันภัยนะกันภัยนะ อะไร
ไอ้นี่ก็บ้าหนังเรื่อง Battleship นะครับไปเอ่อไปทุ่นเอ่อไปทะเลแล้วมีทุ่นลอยน้ำนะครับมันบ้าหนังเรื่องนี้ครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวกูพาไปเรื่องนี่กระกระป๋องกระทิงแดงเลยนะครับ
ไอ้นี่ก็ ไป เดี๋ยวสัก พักนี้ ทิ้งแดง
อ่า
โอเคนะครับสี่แปดนะครับ
โอ้ย
โอเคจริงไป
คุณคุณคุมด้านนั้นไปแล้วผมจะคุมอีกด้านหนึ่งนะครับ
คุณคุณคุณนะ
ไปนะฮะ
นะฮะมึงอย่า
โอ้ย
มึงอย่าปาระเบิดนะฮะแมท
มาแล้วฮะ
อย่าพลาดนะ
ดูดีนะเนี่ยระเบิดกูหมดแหม
ทำปา คุณรู้ครับคุณรู้นิสัยมึงครับ เล่นกับมันไม่ได้นะครับถ้าเล่นกับไอ้คุณแมทนะครับคือว่าแบบว่าแบบว่าออมออมออมก็คือแบบว่า
เล่นกับ ไก่แม่ คือว่า ผมแต่ว่า
มันอยู่ในบ้านไม่ได้ครับมันชอบปาระเบิดหนีนะครับนี่ครับพังประตู
มันอยู่ใน
ดูดีโอ้ยสองตรงนี้เต็มเลย
เข้าไปนะครับ มึงยิงเองเนี่ยพอด้านกูก็เยอะกันแหละโอ้โหน้องเอาอีกมาเว้ย
โอ้
เอา
เอาระเบิดไปกิน
เอาหมด
เอาอีของกูมาทั้งน้องจ้าทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยเฮ้ยมีสไปเดอร์แมนมาด้วย
นะครับ นะครับคุณแม่นี่เออเขามาแบบผื่นนะครับ
นะครับแม่ อีกครับ
สองสองเอ้ยสองเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองเอ้ย
อะไรมึง
ไอ้
ประตูล่างหลังกูจะพังแล้วสัตว์ดึงชีเซนแล้วโอ้แป๊ก
สองเอ้ยเต็มเลย ช่วยด้วย
โอ้ กูตัวใครตัวมันแล้วกันเพื่อน
โตมา
เอื้อ
เอาเจอน้องจ้าอีกโอ้ยเออ
ไอแมท
คันหูไปแล้ว
ตัวท้ายขอแล้วเว้ย
โตทั
เชิญ
ทำไมไม่ฮิว
เชิญนะฮะเชิญ
แมทฮิวดิ
แม่
ใส่ลูกศร อยู่อะไรอยู่อะไร
มึงไงฮิวอ่ะ เออฮิวแล้ว
เออ
นะครับ
นะครับ
เดี๋ยวแซด
เดี๋ยว
นะครับนี่คือวิธีเกณฑ์เกณฑ์ใส่เพื่อนนะครับ
ครับ นี่ เกียร์เกียร์แต่เพื่อน
มันเอ้ยมันชื่อได้เว้ย
มันยิ้มยิ้ม
โอ้โหนะครับ
ตัว
Guns don't grow on trees, sweetie. You'll need more money for that one.
แม้มึงได้สกายยังวะ
แมท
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 ไอสัตว์นี่เงียบอย่า
ว่าไง
ตัดเนี่ย
เงียบเฮีย
อะไร
กูถามว่าซื้อสกาได้ยังไงแซด
แจ
มีตังค์อะ
โอ้เหรอเฮ้ยแมท
เฮ้ยแมท
เออ
แมท
นะ
อะไรอะ
มานี่ดิ
ตอนนี้
ไปไหนอีกอะ
เนี่ย
เนี่ย
ศพ
ตก
ไปไหน
รู้ป่าวเวลาทำเออเวลาเห็นศพต้องทำไง
ก็เวลา เห็นศพแล้วไง
เขาโอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ยิงเคารพไงแต่สองสามนัด
ตลกเลยสองสาม
จะยิงไว้อะไร
ยิงไป
ยิงไว้ที่ไหนไปละ
ก็
ยิงใจกัน
ไม่อยากยิงเปลืองสน
นะครับ
แบบ
โอ้ยแม่งเปิดเสียงสะท้อนหาแป้งเหรอแซ่บ
โอ้ยเด็กก็ต้องทำแป้ง
สะท้อนอะไรยังไม่ได้สะท้อนเลยเฮ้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 ย
พ่อมึงดิ
จริงๆนะฮะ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 
เอ้ยน้องจ้ามา
สองช่วยด้วยด้วยด้วย
เอ้ย
สัตว์
ด้วย
น้องจ้ามา
โอ้ย
ด้วยด้วย
ตัดคอ
โอ้ย
นะครับเรารีบคิวกันก่อนนะครับ
คันจู
การลอง
มาครับเอาอีก
มาอีก
น้องไมเคิลคันจูเว้ย
ครับครับครับ
เอ้ย
ครับ
ไม่น้องน้องเอ่อไมเคิลเนี่ยคันคันไข่ครับเจอน้องน้องจ้าที่คันหูครับ
มา ต้อง ไปขึ้น ไข่
ของฮิตเลอร์ขั้นไข่ข้างเดียวนะฮะ
ครับ
ฮิตเลอร์มีฟองเดียวนะฮะอย่าสงสัยกันนะฮะ
ครับ
เออนะครับเพราะ
เออ
อย่านะ
นะครับแล้วแล้วเราไปเกี่ยวอะไรกับฮิตเลอร์นะครับมึงจะพูดถึงเขาทำไมพูดถึงเกมดีครับโอ้นะครับไร้สาระครับ
เกี่ยว เออ พูด
แต่รู้สึกว่าคุณเล่นเกมนี้ก็ไม่
แต่รู้สึก
นอกเรื่องหน่อยไม่ได้เหรอฮะนอกเรื่องหน่อยไม่ได้เหรอจ๊ะ
ไร้สาระเลย อ่า
ฮะ
เรื่องคุณครับเรื่องคุณครับเรื่องคุณ
นอกเรื่องไม่ได้เหรอ
สังเกตนะครับคุณแม่เขาจะชอบบู๊เดี่ยวเลยครับไม่สนใจใครนะครับ
สังเกต ชอบพูด
โอ้ย
ใจไทย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองเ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 อ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยฮะ
ปาเบิดเคลียร์ดิควาย
ก็ว่า
อะไร
โอ้ นะครับ คุณแม่ก็ตายอย่างสงบนะครับ
แต่แก ตายครับ
กูเล่นกับมึงนี่กูเครียด
อ้าวแล้วไม่บอกให้กูเปลี่ยนสายเลยสัตว์
ฮะ
อ๋อ ลืมเปลี่ยนสายเอาเป็นสายท่าในอ่ะ
ก็มึงเล่นสไนอยู่อะ
ก็มึง
อ้าวไอ้สันนี่
นะครับไอ้นี่ก็บื้อซื่อนะครับ
ชวนตี
ที่ก็
นะครับเล่นกับมันทีไรได้ปวดหัวทุกทีนะครับ
นะครับได้กับ กี่
อาจจะได้ไม่จบเวฟเพราะมันคนเดียวนะครับ
เจอ
ไอ้แมท
อย่านะ
ไอ้แม่
แมท
ไร
มีมีตังค์ไหมเหรอไปซื้อก็
มีตาก็
thank you สามร้อยเป๊ะเลยแหมสามร้อยเป๊ะเลยนะไอ้สัส
มีปืนที่อะไรบ้างมามึงอะ
มีปืนที่อะไร
มีสไนกับลูกโม่นะฮะลูกโม่เอาไว้ตกหัวนะฮะลูกศูนย์หมด
มีมี
เอาไว้ฟาดกระบาลอย่างเดียว
เดี๋ยวมี
มีตังค์ซื้อกระสุนไหมเนี่ย
มีตังค์ที่เนี่ย
ไม่มีนะเหลือศูนย์บาท
เอาไป
เอาไป
จะมาให้ตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะฮะอย่าอย่า
มึงกูอยู่ในโบสถ์ไอ้ควาย
ที่อยู่ในบริการ
อ้าวไม่บอกกูเหรอ
กูก็เห็นกูเชื่อมอยู่ไอ้สัส
ไม่บอกกูเหรอไอ้สัตว์
ไม่เห็น
รีบเข้าดิเฮีย
โหยหน้าคอมมานโด
อ่า
เอาไม่ทันแล้ว
อ่า
รู้สึกว่าเฮียแกเริ่มกระตุกแล้วครับ
เฮ้ย
ครับ
ผมไม่กระตุกนะ
ผมเห็นเฮียกระตุกนะฮะ
เห็นเฮีย
แต่ถ้าเกิดเยอะกระตุก
เฮ้ยมึงมาช่วยเชื่อมหน่อยดิเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วไม่บอกเราไอ้นี่นี่
จะบอกทำตีอะไรมึงไม่ได้ยินเสียงไงแซด
ดื้อเงียบเว้ย บอกตอนไหนเพิ่งมาบอกแม่
กูผิดตลอดเลยนะมึง
ตบหัวเด็ก
กูผิดตลอด
<laughs> ไอ้ขอขอขอ
นะครับ
โอ้ไม่ได้
อะไร
อะไร
เกิน
ไอ้แซด
แย่
นะคะ
นะ
คุณแม่ฮะมันเป็นบาทหลวงเร็ว
แม่ ปักหัว
เชียร์บาทหลวงชักว่าวในโบสถ์
อ่านะฮะไม่ชอบนะฮะไม่ชอบไม่ชอบ
นะครับ
ซ้อมมึงเทศไปนะฮะนั่งฟังนะฮะ
อ่าแบบแบบอะไรนะเฮียต้องร้องต้องร้องเพลงอะไรนะ
เออ
อะไรวะ ลืมละลืมละลืมละ
หนูทำได้
ไอ้ไอ้เปาอะเปาร้องไงสัสหันเปาอะ
เป่า
เอา
มารักกันหน่อยสิเป่า
เอาไปชิดกันหน่อยสิเปา ไม่ได้นะครับไอ้แม่ นะครับ
นะครับ
โอ้โหสโลอย่างเท่ครับ
โลอย่างเกม
ไอ้แม่มึงอย่าตาย
แมน
ถ้าตายตอนนี้กูกูคงเอาชีวิตตัวเองไม่รอดแหละ
ตายหรอก ตัวยิงเองไม่รอด
ไอ้ปากเออ
ไอ้สัตว์เลื่อยมา
เริ่ม
เออมึงเห็นเป็นเรื่อยใช่ไหม
ไอ้แม่
ไอ้แม่
อะไรแล้ว
เลื่อยมาหามึงนะ
อยู่ข้างๆโอ้โหไอ้
มันมันมันคิดถึงเราแล้วครับเลยมาหาแล้วครับเพราะว่าคิดถึง
มันมัน ผิด โอ้
เฮ้ย
เลยเดินมาหา
เจอ
นะครับโอ้นะครับโอ้ย
ไปคนเดียวนะเว้ยกู
เฮ้ย
เฮ้ย
เร็วสัตว์ลมกลุ่มแล้ว
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาแถลงข่าวกับอะไรวะช่องเก้ากันด้วยกันนะ
เออไม่ใช่เฮียต้องไปท้องสามเฮียสอยุทธนะ
ใช่
อายุเหรอ
อะไร
สอยุทธใส่แว่น
สออะไรสอสออะไรสอฮะ
ต่อต่อ ต่อ
สอยุทธไม่เหรอ
ต่อเหรอ
อะไรนะมันมุกเก่าอ่ะ
สรวุฒิ
แล้วมันเอา
สรยุทธตุดฟิตจ้ะเฮ้ย
เออ
เออเออ
เหี้ย
ไอสัตว์เมด
ไอ้สัสแม่
อะไรแล้ว
มึงจะให้เขาลุมหาแม่งเหรอไอ้เฮียเลยกันมาหามึงแล้วน่ะ
จะให้เขา ถามว่า
เนี่ย
มีระเบิดเปล่า
เนี่ย
มีระเบิดปะ
ไม่มีล้อเล่นมีสี่ลูก
มึงเตรียมปลาให้เรื่อยเลย
กุ๊ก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 
ตายเลย
ปาไปแล้วอู้
ตายปะวะ
ตาย
ไม่ตาย
แม่งไม่ตาย อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยตาย
โอ้ยช่วยโอ้ยสองโอ้ยโอ้ยจุกแท้จุกแท้ โอ้ย
มึงยิงเองก่อนดิกูตัวเองไม่รอดเลย
โอ้ยจุกแท้
ไม่รอด
แซด
แน่
โอ้ยจุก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 ตายแล้วกูตายได้ ทำไมกูใจบ่อยอย่างเลยวะ
ตายแม่งนี่กูจะตายแล้วไอ้สัส
ตายแม่ง ตาย
เอาใจโปวะเนี่ยไม่ตายเลย
นะครับเราอยู่ในโบสถ์ปลอดภัยกว่านะครับ
นะครับเรา ไอ้ว่า
แต่ทางหนีมัน
ปลอดภัยตรงไหนเนี่ย ปลอดภัยต้องไปริมทะเลนะฮะ
ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลย
มันมีทุ่นลอยน้ำ
มึงจะข้ามไปหนังเรื่อง Battleship หาพ่อเหรอครับ
กันภัยนะกันภัยนะ อะไร
ไอ้นี่ก็บ้าหนังเรื่อง Battleship นะครับไปเอ่อไปทุ่นเอ่อไปทะเลแล้วมีทุ่นลอยน้ำ
ไอ้นี่ก็ ไปเออ ไป
นะครับมันบ้าหนังเรื่องนี้ครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวกูพาไปเรื่องนี่กระกระป๋องกระทิงแดงเลยนะครับ
เดี๋ยวสัก พักเรื่องนี้ ยิงแดง
นะครับ
นะครับ
คุณแม่ก็ตายอย่างสงบนะครับ
ตายครับ
กูเล่นกับมึงนี่กูเครียด
อ้าวแล้วไม่บอกให้กูเปลี่ยนสายไล่ซาด
ฮะ
อ๋อ ลืมเปลี่ยนสายเอาเป็นสายสั้นในอ่ะ
ก็มึงเล่นสไนอยู่อะ
ก็มึง
อ้าวไอ้สันนี่
นะครับไอ้นี่ก็บื้อซื่อ
กวนตีน
นะครับที่ก็
นะครับ นะครับเล่นกับมันทีไรได้ปวดหัวทุกทีนะครับ
นะครับได้กับ กี่
อาจจะเล่นไม่จบเวรเพราะมันคนเดียวนะครับ
เจอ
ไอ้แมท
อย่านะ
ไอ้แม่
แมท
อะไร
มีมีตังค์ไหมเหรอไปซื้อก็
มีตาก็
thank you สามร้อยเป๊ะเลยแหมสามร้อยเป๊ะเลยนะไอ้สัส
มีปืนที่อะไรบ้างมามึงอะ
มีปืนที่อะไร
มีสไนกับลูกโม่นะฮะลูกโม่เอาไว้ตกหัวนะฮะลูกศูนย์หมด
มีมี
เอาไว้ฟาดกระบาลอย่างเดียว
เยอะมี
มีตังค์ซื้อกระสุนไหมเนี่ย
มีตังค์เนี่ย
ไม่มีนะเหลือศูนย์บาท
เอาไป
เอาไป
จะมาให้ตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะฮะอย่าอย่า
มึงกูอยู่ในบ่อไอ้ควาย
ที่อยู่ในบริการ
อ้าวไม่บอกกูเหรอ
กูก็เห็นกูเชื่อมอยู่ไอ้สัส
ไม่บอกกูเหรอไอ้สัตว์
ไม่เห็น
รีบเข้าดิเฮีย
โอ้ยหน้าคอมมานโด
นี่เข้าดิ
อ่า
เอาไม่ทันแล้ว
อ่า
รู้สึกว่าเฮียแกเริ่มกระตุกแล้วครับ
เออ
ครับ
ผมไม่กระตุกนะ
ผมเห็นเฮียกระตุกนะฮะ
แต่ถ้าเกิดเยอะกระตุก
เห็นเฮีย
เฮ้ยมึงมาช่วยเชื่อมหน่อยดิเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วไม่บอกเราไอ้นี่นี่
จะบอกทำตีอะไรมึงไม่ได้ยินเสียงไงแซด
ดื้อเงียบเว้ย บอกตอนไหนเพิ่งมาบอกแม่
กูผิดตลอดเลยนะมึง
ตกหัวเตี้ย
กูผิดตลอด
ไอ้ขอขอขอ
นะครับ
ไม่ได้
อะไร
อะไร
เอิน
ไอ้เจ็ด
แย่
นะคะ
นะ
คุณแม่นะฮะมันเป็นบาทหลวงเร็ว
แม่ ปักหัว
เชียร์บาทหลวงชักว่าวในโบสถ์
อ่านะฮะไม่ชอบนะฮะไม่ชอบไม่ชอบ
นะครับ
สองมึงเทศไปนะฮะนั่งฟังนะฮะ
อ่าแบบแบบอะไรนะเฮียต้องร้องต้องร้องเพลงอะไรนะ
เออ
อะไรวะ ลืมละลืมละลืมละ
แบบ
หนูทำได้
ไอ้ไอ้เปาอะเปาร้องไงสัตว์หันเปาอะ
เป่า
เอา
มารักกันหน่อยสิเป่า
เอาไปชิดกันหน่อยสิเปา ไม่ได้นะครับไอ้แม่ นะครับ
นะครับ
โอ้โหสโลอย่างเท่ครับ
โลอย่างเกม
ไอ้แม่มึงอย่าตาย
แม้
ถ้าตายตอนนี้กูกูคงเอาชีวิตตัวเองไม่รอดแหละ
ตายเรา ไม่รอด
ไอ้ปากเออ
ไอ้สัตว์เลื่อยมา
เฮ้ย
เออมึงเห็นเป็นเรื่อยใช่ไหม
ไอ้แม่
ไอ้แม่
อะไรแล้ว
เลื่อยมาหามึงนะ
อยู่ข้างๆโอ้โหไอ้
มันมันมันคิดถึงเราแล้วครับเลยมาหาแล้วครับเพราะว่าคิดถึง
เฮ้ย
เลยเดินมาหานะครับโอ้นะครับโอ้ย
ไปคนเดียวนะไม่กู
ไอ้
เฮ้ย
เร็วสัตว์รวมกลุ่มไว้
ขึ้นมานี่ ขึ้นมาแถลงข่าวกับอะไรวะช่องเก้ากันด้วยกันนะ
เออไม่ใช่เฮียต้องไปท่องสามเฮียสอยุทธสัตว์
ใช่
อายุเหรอ
อะไรนะสออะไรสอ
สอยุทธใส่แว่น
ต่อต่อ
สออะไรนะสอฮะสอยุทธไม่เหรอ
ต่อเหรอ
อะไรนะมันมุกเก่าอ่ะ
สรวุฒิ
มันเอา
สรยุทธตุดฟิตจ้ะเฮ้ย
เออ
เออเออ
เหี้ย
ไอสัตว์เมด
ไอ้สัสแม่
อะไรแล้ว
มึงจะให้เขาลุมหาแม่งเหรอไอเฮียเลยกันมาหามึงแล้วน่ะ
แกเขา ถามว่า
เนี่ย
มีระเบิดเปล่า
เนี่ย
มีระเบิดปะ
ไม่มีล้อเล่นมีสี่ลูก
มึงเตรียมปลาให้เรื่อยเลย
กุ๊ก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 
ตายเลย
ปาไปแล้วอู้
ตายปะวะ
ตาย
ไม่ตาย
แม่งไม่ตาย อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยตาย
โอ้ยช่วยโอ้ยสองโอ้ยโอ้ยจุกแท้จุกแท้ โอ้ย
มึงยิงเองก่อนดิมึงตัวเองไม่รอดเลย
โอ้ยจุกแท้
ไม่รอด
เสียด
แน่
โอ้ยจุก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 ตายแล้วกูตายได้ ทำไมกูใจบ่อยอย่างเลยวะ
ตายแม่งนี่กูจะตายไม่ได้
ตายแม่ง ตาย
เอาใจโปวะเนี่ยไม่ตายเลย
นะครับเราอยู่ในโบสถ์ปลอดภัยกว่านะครับ
นะครับเรา ไปว่า
แต่ทางหนีมัน
ปลอดภัยตรงไหนเนี่ย ปลอดภัยต้องไปริมทะเลนะฮะ
ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลย
มันมีทุ่นลอยน้ำ
มึงจะข้ามไปหนังเรื่อง Battleship หาพ่อเหรอครับ
กันภัยนะกันภัยนะ อะไร
ไอ้นี่ก็บ้าหนังเรื่อง Battleship นะครับไปเอ่อไปทุ่นเอ่อไปทะเลแล้วมีทุ่นลอยน้ำ
ไอ้นี่ก็ ไป ไป
นะครับมันบ้าหนังเรื่องนี้ครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวกูพาไปเรื่องนี่กระกระป๋องกระทิงแดงเลยนะครับ
เดี๋ยวสัก พักตรงนี้ ทิ้งแดง
ที่จะไม่เลิก
กูไม่เลิกแล้วถ้ามึงไม่เลิกอะแซด
แดง
เอ้ย
เขาบอกอะไรนะหนังอะไรนะ Battleship อะไอเรือรบอะ
เขาบอกอะไร
อะไรนะบอกแล้วใครทำกระป๋องกระทิงแดงตกนี่อะ
แล้ว แดง
โอ้ม
โอ้
กระทิงแดงมันแป้ง
ไส้แตก
กระทิงแดงเฮียอะไรเฮียกระป๋อง
ทิ้งแดงเออ
เออแล้วกระป๋องไม่สีเหลืองเฮียเรดบูลเคยแดกมาแต่ไม่เคยเห็นสีเหลืองเลยนะแซด
เออแล้ว ไม่ติดเนี่ยเล็ก เด็ก แย่
นะครับ
เลย
แต่บึ้มทีเนี่ยอย่างซิโฟเลยนะครับ
แต่บึ้มทีนี้
แป๊บหนึ่งนะฮะ ไมค์ใครดูดปากนะฮะ ไมค์ใครวะ
กูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ก็ไม่ทราบ
รู้ว่าไม่ใช่ไมค์ตูนะฮะ ไมค์กูไม่ดูดปากนะ ไมค์กูดูดจู
อ่ะ บอกแล้วครับคุณแม่เขาจะมาแบบความหื่นนะครับมันมาหามึงแล้วแม็ก
พอแล้วแกก็ ความ
โอ้ยสองเลย
มึงมึงเล่นสายอะไรเนี่ย โอ้มึงประโยชน์มากแมท
ระเบิด
โอ้โหกูรักมึงวันนี้ว่ะเหี้ย แมท เราคบกันเถอะ
อะไร
ไอ้สัตว์นี่แหนทำทำไม่ได้ยิน
อ๋อ
ขอบอกไว้ก่อนว่ากูไม่ใช่เกย์นะครับ
เก
มึงจะตามกูทำไมแมทมึงอยู่ในโบสถ์ไปเลยไอ้สัตว์
ผมไป
แมทเลย
แม่เลย
ไหน
มึงวิ่งก่อนละ
วิ่ง
มึงรีบเชื่อมประตูเลยก่อนนี้เลยมึงรีบเลย
โทษทีนะ โอ้พี่สองเลยเต็ม
นั่นแหละไอ้ตรงนั้นแหละ เปิดประตู ปืด
เปิดไม่ได้ไม่มีกุญแจ
ไปเลยเสื้อ นะครับตอนนี้ตัวใครตัวมานะฮะแมท
พ่ออยู่ไหนฮะไม่มีกุญแจเปิดโบสถ์นะฮะ
มึงตายก็ความหวัง ตอนนี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบึ้ม
ตอนนี้
เฮ้ย
มาแล้ว
เยี่ยมปุ๊บ
ไปละ
เฮ้ยสองระเบิดมา
ไปเร็วถอยหลัง
ไปแล้ว
โอ้ยเห็นทำอะไรอะไรเห็นกู moonwalk อยู่หรือไง
ถอยหลัง ถอยหลอด
โอ้โหสองเอ้ย โอ้ยสองเรื่อยมา
ไปก่อนไอ้หอย
เห็นกูทำอะไรอยู่ล่ะ
ไอ้แม่กูจะเอาตัวเองไม่รอดแล้วมึงช่วยอะไรกูอย่างนี้ไหมเนี่ย
เรื่องดีใส่ลูกศรอยู่
จะตายได้
โอ้ย
ไอ้แม็ก
เว็บนี้ไม่รอดนะ
มึงก็วิ่งถือมีด
วิ่ง
โอ้มาละที่จะเป็นของกูแล้วครับ
ครับ
ไม่รู้เอาตัวเองรอด
ใช่นะ
ไม่รอดแล้วครับกูครับกูไม่รอดแล้ว
ไม่
ไปแล้วเลือดเหลือสามนะเลือดเหลือสามสามสามสองหนึ่งปุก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 ยิงไม่ตายอ้าว
ตายครับตายแน่กูกู
กูตายก่อนมึงอีก
ตายแล้วตายแล้วครับก็เราก็ไม่ถึงแนวเวฟสิบนะครับก็
ไปแล้ว จบนะฮะ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็นะครับ
นี่คือการถ่ายทำที่น้อยที่สุดเลยนะ
อ่าจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไร้สาระพอแล้ว